สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวศศิวัชยานุกุลค่ะ
ดิฉันนางสาวธนพรเมืองขุนทดค่ะ ดิฉันนางสาววลีพรชัยวงศ์ค่ะ ดิฉันนางสาวธรรมชรีสายทับทิมค่ะ
ดิฉันนางสาวจึงเจริญวงศ์ค่ะ
ผมนาย Yingkhun 25ครับ
พวกเรานะคะก็คือกลุ่มที่5นะคะ ได้รับมอบหมายงานให้ทำเกี่ยวกับภัยพิบัติทางธรรมชาติค่ะ ภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ แบ่งได้ สี่ลักษณะนะคะ แต่ละลักษณะจะส่งผลเกิดอันตรายร้ายแรงแตกต่างกันไปนะคะ อยู่ที่การสูญเสียแล้วก็ความรุนแรงต่างๆนะคะ มี4ลักษณะดังนี้ค่ะ ลักษณะที่1นะคะ ภัยพิบัติทางธรณีภาคนะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นประจำนะคะ จาก พลังงานภายในโลก ที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 1.1 นะคะ แผ่นดินไหวค่ะ แผ่นดินไหวนะคะ แผ่นดินไหวนะคะ เกิดจากการที่ สั่นสะเทือนของเปลือกโลกในระดับแตกต่างกันนะคะ ซึ่งความรุนแรงและประเภทแต่ละรอบมันมี3ประเภทนะคะ รอบที่1นะคะ ก็คือรอบเลื่อนปกติค่ะ ส่วนที่2ก็คือรอบเลื่อนย้อนนะคะ ส่วนที่3ก็คือ รอบเลื่อนตามแนวระดับค่ะ 1.2 นะคะภูเขาไฟปะทุค่ะภูเขาไฟปะทุนะคะ เป็น เหตุการณ์ทางธรณีวิทยาที่มีความรุนแรงแตกต่างกันไปตามลักษณะการปะทุเหมือนกันค่ะ ประเภทของการปะทุนะคะ มี4ลักษณะนะคะ ก็คือ1นะคะ Plinian 2 Vulcanian 3 Strombolian แล้วก็4 Hawaiian ค่ะ 1.3 นะคะสึนามินะคะ เคลื่อนที่จากแผ่นดินไหวและภูเขาไฟปะทุรุนแรงใต้ทะเลหรือมหาสมุทรนะคะ 1.4 ก็คือแผ่นดินถล่มค่ะ แผ่นดินถล่มนะคะ ก็คือแผ่นดินถล่มที่เป็นภัยที่เกิดจากการ เคลื่อนที่ของมวลดินนะคะ แล้วก็เศษหิน ด้วยแรงโน้มถ่วงโลก โดยมีน้ำหรือแรงสั่นสะเทือนนะคะ เป็นตัวกระตุ้นค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นภัยพิบัติทางอากาศภาคนะคะ <coughs> ภัยพิบัติทางอากาศภาคนะคะ ก็คือ 2.1 นะคะ เราจะยกตัวอย่างก็คือ 2.1 พายุฝนฟ้าคะนองค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นปรากฏการณ์ของการก่อตัวของเมฆขนาดใหญ่นะคะ ในแนวดิ่ง เนื่องจากการ ยกตัวของอากาศที่มีความร้อนมากให้สูงขึ้น และก็เจอกับอากาศที่มีความเย็นชื้น จะมีการกลืนตัวนะคะ เป็นหยดน้ำและน้ำแข็ง เกิดสภาพอากาศที่แปรปรวนนะคะ และค่ากับภาพเปรี้ยงค่ะ 2.2 นะคะ พายุหมุนเขตร้อน มันจะเกิดขึ้นในมหาสมุทร เขตร้อนนะคะ ซึ่งมีอากาศร้อนมาก ส่วนใหญ่นะคะ ประเภทของพายุหมุนเขตร้อนนะคะ ก็จะเป็น1นะคะ พายุ depression 2 พายุโซนร้อน แล้วก็พายุไต้ฝุ่นนะคะ 2.3 ค่ะ พายุทอร์นาโด พายุทอร์นาโดนะคะ หรือพายุงวงช้าง เป็นพายุหมุนขนาดใหญ่หรือเล็ก แล้วแต่ช่วงนะคะ ที่มีพลังงานทำร้ายรุนแรงเว่อร์ๆนะคะ แล้วก็ 3นะคะ ภัยพิบัติทางอัคคีภัยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 1.1 ฟ้าผ่าค่ะ ฟ้าผ่านะคะ เป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดไฟป่าในเขตอบอุ่นนะคะ ในประเทศสหรัฐอเมริกา อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ในประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศแคนาดานะคะ พบว่า ครั้งหนึ่งของไฟป่านะคะ เกิดมาจากสาเหตุที่ฟ้าผ่าค่ะ ทางนี้ทางนั้นนะคะ โดยฟ้าผ่านะแบ่งออกได้2ประเภทนะคะ ก็คือ1นะคะ ฟ้าผ่าแห้งนะคะ ก็คือฟ้าผ่าที่เกิดขึ้นโดยไม่เปียกหรือไม่มีฝนนะคะเดี๋ยว2นะคะ ฟ้าผ่าเปียกก็คือฟ้าผ่าที่เกิดตอนมีฝนตกแล้วคือควบคู่ไปกับการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนั่นเลยค่ะ 1.2 นะคะ กิ่งไม้เสียดสีกัน ทุกคนเคยเรียนลูกเสือไหมคะ ลูกเสือนะคะ เราจะทำอย่างนี้ค่ะใส่กิ่งไม้แล้วมันจะเกิดไฟใช่ไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ในผืนป่านะคะ ถ้ามีไม้อยู่นะคะ มันสามารถทำให้เกิดไฟป่าได้ค่ะ หรืออัคคีภัยนั่นแหละค่ะ2นะคะ เป็นสาเหตุจากมนุษย์ค่ะ สาเหตุจากมนุษย์นะคะ 2.1 นะคะ ก็คือเก็บหาของป่าจากการจุดไฟส่วนใหญ่เพื่อให้ป่าน่ะมันโล่ง แต่ลืมดับไฟค่ะ มันก็เลยแบบไฟไหม้ลามตุ๊ดๆๆๆไปเลยค่ะให้เกิดอัคคีภัยนะคะ 2.2 นะคะ ก็คือการเผาไร่เผานาของชาวนาเรานี่เองเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนข้าวโพดแม่นบ่ค่ะ แล้ว จุดไฟปะเนี่ย ไฟยังบ่แห้งดี ไฟยังบ่เซาดีแม่นบ่ไฟก็ลามไปนาผู้อื่นบัดนี้ เป็นจังไดล่ะ ไฟไหม้ควันขโมงเลยค่ะนะคะ ก็จะเป็น เรื่องต่อไปของเพื่อนอีกคนนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ
และต่อจากนี้นะคะ 2.3 แกล้งจุดในกรณีที่ประชาชนในพื้นที่มีปัญหาความขัดแย้งกับหน่วยงานของรัฐในพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเรื่องที่อยู่ทำกิน หรือถูกจับกุมจากการกระทำผิดในเรื่องของป่าไม้ ก็มักจะหาทางแก้แค้นเจ้าหน้าที่ด้วยการเผาป่า 2.4 ความประมาทเกิดจากการเข้าไปพักแรมในป่า และก่อกองไฟแล้วลืมดับ หรือทิ้งก้นบุหรี่ลงบนพื้นป่า เป็นต้น 2.5 ล่าสัตว์โดยใช้วิธีไล่เหลา คือการจุดไฟไล่ให้สัตว์หนีออกจากที่ซ่อน หรือจุดไฟเพื่อให้แมลงบินหนีไฟ นกชนิดต่างๆจะบินมากินแมลงแล้วดักยิงนกอีกทอดหนึ่ง 2.7 ความคึกคะนอง บางครั้งการจุดไฟป่า เกิดจากความคึกคะนองของผู้จุด โดยไม่มีวัตถุประสงค์ใดๆ แต่จุดเล่นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นค่ะ 3 นะคะ ภัยพิบัติทางธรรมชาติ การเกิดอุทกภัยค่ะ คำจำกัดความนะคะ อุทกภัยเกิดขึ้นจากน้ำในลำน้ำ ประเภทอุทกภัยแบ่งได้ดังนี้นะคะ 2.1 น้ำท่วมเฉียบพลัน น้ำป่าไหลหลาก 2.2 น้ำท่วมขัง หรือการเกิดฝนตกหนัก ไม่มีที่ระบายน้ำค่ะ 2.3 น้ำล้นตลิ่ง สาเหตุการเกิดอุทกภัยนะคะ มีทั้งสองสาเหตุค่ะ คือเกิดจากมนุษย์และธรรมชาติ ภัยพิบัติทางธรรมชาติทางชีวภาพนะคะ ไฟป่า คำจำกัดความ ไฟป่าเป็นไฟที่เผาไหม้เชื้อเพลิงในป่าและลุกลามโดยที่ไม่มีขอบเขตเชื้อเพลิง กระบวนการเกิดไฟป่า การเกิดไฟป่าเป็นผลจากกระบวนการทางเคมี โดยเกิดการรวมตัวกันของปัจจัยต่างๆที่อยู่ทางธรรมชาติค่ะ 2.1 เชื้อเพลิงสมบัติของเชื้อเพลิงมีอิทธิพลต่อไฟแตกต่างกัน 2.2 ออกซิเจนเป็นแก๊สที่ เกิดขึ้น ในอากาศโดยทั่วไปอยู่แล้วค่ะ 2.3 ความร้อนแหล่งความร้อนที่ทำให้เกิดไฟป่าแบ่งได้2ประเภทคือความร้อนจากธรรมชาติและความร้อนจากมนุษย์นะคะ ความร้อนจากธรรมชาติก็คือ เกิดจากที่พระอาทิตย์ร้อนแรงเกินไปและผืนป่ามีใบไม้แห้งและเกิดการแบบสะท้อนแสงทำให้ไฟเกิดขึ้นได้โดยอัตโนมัติค่ะและเกิดจากมนุษย์คือการเผาไหม้ที่อยู่ทำกินเผาไร่เผานาเพื่อให้เป็นที่โล่งแจ้งที่เตือนค่ะแล้วก็ทุกอย่างก็จะไหม้ค่ะ
ประเภทของไฟป่ามีดังนี้ 1. ไฟเรือยอด 2. ไฟผิวดิน 3. ไฟใต้ดิน 4. สาเหตุเกิดจากไฟป่า สาเหตุเกิดจากธรรมชาติอย่างแรกนะคะ 1. ฟ้าผ่ากิ่งไม้ 2. เสียดสีกัน 3. การปะทุของภูเขาไฟ 4. สภาวะภัยแล้งจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลก 4.2 สาเหตุจากมนุษย์มีดังนี้ 1. การเผาป่าเพื่อเก็บหาของป่า 2. การเผาไร่หรือเศษพืชเกษตร 3. ความประมาทในการเข้าใช้พื้นที่หรือที่พักแรมในป่า 5. การกระจายการเกิดไฟป่าของโลก 6. ภัยต่างๆที่เกิดจากไฟป่ารุนแรง 1. ปัญหาหมอกควัน 2. พื้นป่าพันไม้ที่ถูกเผาไหม้ 3. ทำหน้าดินให้โล่ง ทำหน้าดินให้เปิดโล่งนะคะ 4. สัตว์ป่าลดลงและเกิดการอพยพของสัตว์ป่า 7. เหตุการณ์ที่เกิดไฟป่ารุนแรงนะคะ 1. เหตุการณ์ที่เกิดไฟป่าในสหรัฐอเมริกา พ.ศ. 2560 2. ไฟป่าในประเทศออสเตรเลีย พ.ศ. 2561 ค่ะ 8. การจัดการภัยพิบัติไฟป่า 1 มีมาตรการดังนี้ 1. รวบรวมข้อมูลไฟป่า 2. เตรียมพร้อมอุปกรณ์ และเครื่องมือให้พร้อมค่ะ
ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ทางชีวภาพ การจัดการภัยพิบัติไฟป่า มาตรการมีดังนี้ ข้อ 3 จัดการเชื้อเพลิงด้วยการทำแนวกั้นไฟ ข้อ 4 กำหนดเขตควบคุมไฟป่า 8.2 วิธีการป้องกัน 1. ให้ความรู้แก่ประชาชน 2. การฝึกอบรมให้ประชาชนทำหน้าที่ป้องกันไฟป่าที่เกิดขึ้น 8.3 การปฏิบัติตนก่อนเกิดภัย จัดเตรียมและซ่อมแซมอุปกรณ์ดับไฟป่า 2. เตรียมหมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินเมื่อขอความช่วยเหลือ 3. ดูแลพื้นที่ชายป่าและกวาดใบไม้ให้แห้ง 4. ทำระบบป้องกันไฟป่า ขณะเกิดภัย 1. อพยพไปยังที่ปลอดภัย ข้อ 2 สร้างแนวกั้นไฟ ข้อ 3 ให้ช่วยกันดับไฟอย่างระมัดระวัง 4. ขณะดับไฟให้เลี่ยงการสูดดมควันไฟ 4.2 ภัยแล้ง 1. คำจำกัดความ ภัยแล้งเป็นภัยที่เกิดจากการที่มีฝนตกน้อยกว่าปกติต่อเนื่องมานาน 2. กระบวนการเกิดภัยแล้ง ในช่วงฤดูฝนเกิดภัยแล้ง พื้นที่นอกเขตชลประทานขาดแคลนน้ำเพาะปลูก พื้นที่ดินแห้ง พืชขาดน้ำนาน เหี่ยวและล้มตาย ระดับน้ำใต้ดินลดลง 3. ประเภทของภัยแล้ง 3.1 ภัยแล้งทางอุตุนิยมวิทยาเป็นภัยแล้งที่เกิดขึ้นเนื่องจากปริมาณน้ำฝนโดยเฉลี่ยมีปริมาณน้อย 3.2 ภัยแล้งทางการเกษตรเป็นภัยแล้ง ความชื้นในดินไม่เพียงพอที่พืชนำไปใช้ประโยชน์ได้ 3.3 ภัยแล้งทางอุทกวิทยาเป็นภัยแล้งที่มีปริมาณน้ำในแม่น้ำ หนอง คลอง ทะเลสาบ อ่างเก็บน้ำ ลดลงมีระดับต่ำกว่าปกติ
ปัจจัยที่ส่งผลของภัยแล้ง 1. ปริมาณน้ำฝนและความชื้นในอากาศ 2. เขตชลประทานและแหล่งน้ำ 3. ความชื้นและการอุ้มน้ำของดิน สาเหตุการเกิดภัยมีดังนี้ 1. เกิดการผันแปรของสภาพอากาศ 2. ความผิดปกติของตำแหน่งร่องมรสุม 3. ขาดแหล่งกักเก็บน้ำที่เพียงพอในช่วงภัยแล้ง 4. การตัดไม้ทำลายป่า 5. ความต้องการใช้น้ำมากขึ้น การกระจายการเกิดภัยแล้งของโรคภัยต่างๆ ที่เกิดจากภัยแล้งรุนแรง 1. ขาดแคลนน้ำสำหรับการใช้การอุปโภคบริโภค 2. มีสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศแหล่งน้ำตายและสูญพันธุ์ เกิดไฟป่าเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนและแล้งจัด 4. ความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจ เหตุการณ์ภัยแล้งที่รุนแรง ภัยแล้งรุนแรงในสหรัฐอเมริกา พ.ศ. 2557 การจัดการภัยแล้งมาตรการมีดังนี้ 1. จัดระบบชลประทานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จัดหาและก่อสร้างแหล่งน้ำหรือแหล่งกักเก็บน้ำที่มีขนาดใหญ่ 3. จัดทำระบบเตือนภัยแล้ง วิธีป้องกัน 1. ติดตามสภาวะอากาศ 2. เตรียมอุปกรณ์หรือภาชนะกักเก็บน้ำ 3. ปลูกป่าไม้มากขึ้น จะทำให้มีความชื้นเพียงพอ
การปฏิบัติตนก่อนเกิดภัย 1 สำรองภาชนะกักเก็บน้ำไว้ใช้ 2 สร้างระบบกักเก็บน้ำ 3 ติดตามสภาวะอากาศ 4 กำจัดวัสดุเชื้อเพลิงรอบที่พัก หลังเกิดภัย 1 วางแผนการแก้ปัญหาระยะยาว 2 ลดการกระทำที่ก่อให้เกิดภาวะเรือนกระจก 3 รณรงค์อนุรักษ์การใช้น้ำอย่างประหยัด ขณะเกิดภัย 1 ใช้น้ำอย่างประหยัด 2 เพาะปลูกพืชอายุสั้น 3 แก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยการแจกจ่ายน้ำให้ประชาชน 4 หมั่นตรวจสอบท่อน้ำหรือก๊อกน้ำเพื่อไม่ให้เกิดการไหลซึมของน้ำ